สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมคุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 6 เดือน 11 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อย 2 ช่วงเวลานะครับผม มีช่วงเวลา 13:11 ถึง 14:11 และช่วง 16:30 ถึง 17:30 นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ ครับสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายไปต่อในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบาย